สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้านะครับผมนะครับวันนี้ชายพีครับผมนะครับมารวมรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งให้นะครับผมนะเป็น Fortuner ครับผมนะครับใครที่ไม่รู้จะไปหารถที่ไหนนะครับผมหรือว่าไม่รู้จะไปดูรถที่ไหนนะครับผมแวะมาดูรถที่ร้านเราได้เลยนะครับที่สนุกคานะครับผมนะครับสี่คันนี้ครับผมนะครับสวยเดิมทุกคันเลยนะครับสภาพเกรด A เลยนะครับลูกค้านะครับใครที่หารถอยู่นะครับผมนะลูกค้ายังไม่ได้รถก่อนปีใหม่นะครับผมนะครับรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะรับประกันว่ารถสวยเดิมเกรด A ทุกคันนะครับผมนะครับลูกค้าท่านไหนครับผมนะครับที่อยากได้รถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมนะลูกค้านะครับดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมนะลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับโอนจองจัดจบได้เลยนะครับผมนะครับได้รถใช้งานก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับผมนะครับจะมีคันไหนสวยถูกใจบ้างนะครับนะรับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรถทีละคันกันเลยนะครับผม นี่มาครับผมเริ่มจากคันแรกนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับผมนะลูกค้าเป็น สองจุดสี่ ตัว V นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับผมลูกค้าสีเทาเมทัลลิกนะครับผมนะสีนี้สีพิเศษเลยนะครับผมนะครับหายากนะครับสีนี้สวยมากนะครับผมนะครับคันนี้เป็นรถโฉมปี สองพันสิบแปด ครับผมลูกค้านะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับผมนะครับทั้งสวยทั้งเดิมนะครับทั้งใหม่มากๆด้วยนะครับผมเลขไมล์นะครับผมนะ สองหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับไม่ถึง สามหมื่น โลนะครับลูกค้าปี สิบแปด ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ราคานะครับผม เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมลูกค้านะครับได้สภาพรถสวยป้ายแดงไปใช้งานเลยนะครับผมนี่ดูสภาพห้องเครื่องครับ นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับผมนะลูกค้าเชื้อเพลิงดีเซลครับผมนะครับสภาพห้องเครื่องใหม่เดิมเลยนะครับผมนะลูกค้านะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผม นะครับใหม่กริปนะครับผมนี่ครับดูตัวหัวนงหัวน็อตนะครับผมนะคานหม้อน้ำบนกลางนะครับลูกค้า นะครับสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะครับฝากระโปรงหน้าของแท้ครับผม นะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับเดี๋ยวให้ดูหัวน็อตครับผม นะครับไม่แกะไม่ขยับเลยนะครับผม นะครับใหม่มากนะครับผมคันนี้ นี่นะครับใครดูรถที่อื่นไม่ถูกใจครับผมนะครับมาที่สนุกคารถสวยถูกใจแน่นอนนะครับผมนะครับเนื้อสีผิวพรรณครับผมลูกค้าเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมตรงนี้ นี่ครับสีสวยครับผมนะครับไฟตัดหมอกหน้าของแท้ครับผม นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับฝาครอบโครเมียมเงาเงาใหม่ๆเลยนะครับเรนไฟหน้าเป็นนะครับผมนะโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี นะครับผม นะครับหน้าเรนไฟดูครับผม ใสๆเลยนะลูกค้าไม่หมองไม่ขุ่นนะครับโครเมียมหน้ากระจังเงาเงาฉ่ำๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับดูครับผมนี่ช่องรงช่องลมนะครับผมสวยเดิมทั้งหมดครับผมนะครับคันนี้ปีสิบแปดนะครับผม นะครับได้สภาพสวยเดิมนะครับป้ายแดงไปใช้งานแน่นอนนะครับผม นะครับคิ้วซุ้มล้อดูครับ นี่นะครับเป็นพลาสติกเนื้อไข่ปลานะครับผมนะลูกค้า นะครับใหม่ๆครับผมนะครับล้อแม็กครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับแม็ก two-tone ปัดเงานะครับผมตัวนี้ นี่ครับดูสภาพล้อแม็กครับผม นะครับใหม่มากครับผมนะครับล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผม สวยๆครับผมนะครับสภาพเดิมรอยเบียดรอยขูดไม่มีนะครับคันนี้ได้ยางปีสองพัน คันนี้ยางปีสองพันยี่สิบครับผมนะครับลูกค้า นะครับดอกยางเหลือๆครับผมนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม นี่ครับ กระดกซุ้มล้อด้านในครับผมนะครับเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมดูครับผมลูกค้า นะครับ ใหม่กริปนะครับใหม่จริงๆนะครับคันนี้ สวยมากๆครับผมช่วงลงช่วงล่างเดิมทั้งหมดเลยนะครับสนงสนิมไม่มีเกาะนะครับยังกันโคลนอยู่ครบนะครับผม นี่ครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะบอกเลยว่าเกรด A จริงๆนะครับนี่บันไดข้างครับผมลูกค้าไม่บุบไม่ดุ้งนะครับผมนะลูกค้านะครับเหลี่ยมสันสีประตูนะครับสวยเดิมใหม่หมดเลยนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับผมนะครับคิ้วกันทรงกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับติดตั้งให้ครบเลยสี่บานรอบคันนะครับผมนะครับสภาพใหม่ๆครับผมนะลูกค้าสีไม่ซีดนะครับแน่นๆเลยนะครับผมลูกค้า นะครับสภาพพร้อมใช้งานครับผมนะครับสติกกงสติกเกอร์เสาประตูนะครับผมนะนี่นะครับยางคงยางขอบกระจกนะครับผมคิ้วรีดน้ำโครเมียมครับผมนะครับสวยเดิมใหม่หมดครับผมนะลูกค้าไม่บุบไม่ดุ้งนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมด้ามจับนะครับผมนะลูกค้าพร้อมตัว smart key เลยนะครับกดปุ่มเปิดรถได้เลยนะครับคันนี้ติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม นะครับลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับผมพร้อมใช้งานมากๆนะครับสภาพภายในของผู้โดยสารดูครับผม นี่ครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผมปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ นะครับระบบไฟใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับผม นะครับไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผมนะลูกค้า นะครับสวยมากครับผมนะครับเบาะไม่ช้ำไม่ยับไม่ขาดครับผม นะครับเข้มๆแบบนี้เลยนะครับสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับผม นะครับเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์ใหม่เลยนะครับแผงกงแผงเกียร์ลายไม้นะครับผมสภาพใหม่กริปนะครับผม นะครับพวงมาลัย multifunction ครับผม นี่นะครับดูสภาพพวงมาลัยครับผมด้านบนเป็นลายไม้นะครับผมสวยมากนะครับ ดูครับผมมาพร้อมกับตัวเกียร์ paddle shift เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันสักหน่อยครับ นี่ครับผมเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม นะครับ นี่หน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ประมาณนี้ครับผมดูเลขไมล์ครับผม สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลนะครับ หน้าจอนะครับผมนะเป็นจอ touch screen นะครับพร้อมตัวกล้องมองหลังครับผมนะครับที่เห็นแบบนี้คือผมเปิดฝาท้ายอยู่นะครับผมนะครับจอแท้กล้องแท้ทั้งหมดครับ นะครับแอร์เย็นฉ่ำครับผมลมแรงเลยนะครับลูกค้า นะครับ สวยครับผมนะครับคอนโซลคอนโซลนะครับผมรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับผมนะสภาพเดิมหมดเลยนะครับผมนี่เอกสารใบสคบครับผมลูกค้า นะครับตัว สองจุดสี่ ตัว V ปี สิบแปด นะครับผมนะเจ้าของมือเดียวป้ายแดงครับผมราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมนะครับใครหา Fortuner อยู่นะครับผมนะครับแนะนำเลยนะครับผมนี่ นะครับสวยมากครับผมนะครับโครงทรงโครงสร้างแท้เดิมทั้งหมดครับ นะครับ นะตัวนี้ครับผมกระจกออโต้สี่บานนะครับผมนะพร้อมตัวระบบกันหนีบนะครับผมนะลูกค้านะครับปลอดภัยหายห่วงครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังพรมกระดุมนะครับปูให้แล้วเรียบร้อยรอบคันเลยนะครับเบาะสวยใหม่เดิมครับผม นะครับฝ้าเพดานไม่ช้ำไม่สกปรกแอร์หลังมีให้ครบทั้งหมดนะครับผม นะครับใครหาอยู่ครับผมนะครับสนใจคันนี้ก็โทรมานะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สามนะครับหก สี่ สี่ สองครับผมแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความได้เลยนะครับผม นะครับสวยเดิมใหม่ทั้งคันนะครับผมนะ Fortuner ปีสิบแปดคันนี้นะครับผม นะครับตัวนี้ฝาท้ายเป็น Gen สองก็ด้วยนะครับเปิดปิดแบบนุ่มเงียบเลยนะครับผมนะลื่นๆครับผมนะลูกค้าเสียงไม่มีอิดออดครับผมนะครับมาดูตัวรถจริงที่ร้านก่อนได้นะครับผม นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบสีเทาเมทัลลิกสีเทาดำแบบนี้นะครับผม นะครับ เป็นตัวสีพิเศษด้วยนะครับผมนะถ้าซื้อป้ายแดงนี่รอประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันเลยนะครับผมกว่าจะได้รับรถนะครับแต่ถ้ามาที่สนุกคาครับผมนะครับไม่ต้องรอครับผมนะครับจัดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์ครับผมนะลูกค้านะครับ จัดได้หมดเหมือนกันครับผมนะลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลซื้อได้หมดเลยนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม นะครับมาดูสีนี้กันต่อครับผมนะครับเป็นสีบรอนซ์ครับผมนะลูกค้าสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะ นะครับตัวนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ นะครับนะตัว V นะครับ คันนี้โฉมปี สองพันสิบแปด เหมือนกันครับผมนะครับเดี๋ยวขอดูขออนุญาตดูเอกสารนิดนึงครับผมนะลูกค้า นะครับ สองจุดสี่ ตัว V ปี สิบแปด ครับผมราคานะครับผมจาก เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับปรับราคาเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะครับคันนี้เลขไมล์แสนห้านะครับผมนะลูกค้าราคาแปดเก้าเก้าครับผม นะครับสวยเลยนะครับผมนี่นะครับสีบนเงินนะครับสีนี้ดูแลรักษาง่ายมากนะครับผม นะครับห้องเครื่องสภาพเดิมครับผม นะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ ดูครับ นะครับรถไม่ช้ำไม่มีปลอดเสียแน่นอนนะครับผม นะครับรับประกันได้เลยนะครับมาดูรถที่สนุกคานะครับผมนะครับรถทุกคันนะครับผมนะต้องเป็นรถแท้รถเดิมนะครับผม นะครับรถตัดต่อตัวถังชนหนักมานะครับผมนะที่สนุกคาไม่รับเข้ามาเลยนะครับผมรับเข้ามาก็ขายยากครับผมนะลูกค้านะครับรับเข้ามาให้เสียชื่อเสียงเปล่าๆนะครับ นี่ดูครับผมนะเรียนไฟหน้าครับผมโคมไฟ bi-beam แอล อี ดี ครับผมเหมือนกันหมดครับผมนะครับลูกค้า นะครับด้านหน้าตัวรถไฟตัดหมอก แอล อี ดี ฝาโครงฝาครอบสภาพใหม่ๆครับผมเหลี่ยมสันกันชนหน้าสวยคมหมดครับ นะครับสภาพเดิมหมดเลยนะครับผมคันนี้แปดเก้าเก้าครับผมลูกค้าปีสิบแปดนะครับผม นะครับ นี่ดูครับผมล้อแม็กครับนะครับสภาพเดิมๆขอบสิบแปดครับผม นะครับซีรีส์ยางสองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปดนะครับคันนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับผมลูกค้า นะครับยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผมนะดอกยางครับผม นะครับยังพอมีให้วิ่งนะครับผมนะลูกค้ายังเหลืออยู่ครับ นะครับแก้มยางไม่แตกรายงานครับผม กระโดกซุ้มล้อครับผมนะครับสภาพเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผมช่วงลงช่วงล่างเดิมหมดครับ นะครับบันไดข้างของแท้ติดรถนะครับผมเหลี่ยมสันเส้นประตูสีผิวพรรณต่างๆนะครับผมนะสวยเดิมหมดเลยนะครับผม นี่ใครหา Fortuner เจ็ดที่นั่งนะครับผมนะรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งครับผมสีบรอนซ์เงินแบบนี้อยู่นะครับผม นี่นะครับมาดูตัวรถก่อนได้เลยนะครับผมนะหรือว่านะครับถูกใจนะครับผมนะดูในคลิปนี้แล้วเชื่อใจถูกใจก็โอนจองจัดจบได้เลยนะครับผมนะครับจัดจองกันตั้งแต่ตอนนี้ครับผมนะลูกค้าจะได้รับรถก่อนปีใหม่นะครับผมนะ นะครับภายในครับผมนะครับเบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าครับผมนะครับเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นะครับสภาพเบาะดีครับผมนะครับไม่ช้ำนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผมคันนี้ นะครับภายในนะครับผมสภาพเดียวกันครับ นะครับหัวกงหัวเกียร์แผงเกียร์ลายไม้ต่างๆนะครับผมนะสภาพใหม่หมดเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมคุชอ่าขออภัยครับผมนะมาพร้อมกับตัวเกียร์ Paddle Shift ครับผมนะครับตัวนี้ยังไม่มี cruise control ล็อกความเร็วให้นะครับผม นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันหน่อยครับ นี่ครับผมเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ให้ดูเลขไมล์ครับผม รอสักครู่ครับผมนี่เลขไมล์ครับผมนะครับหนึ่งแสน ห้าหมื่นนะครับสองร้อยขออภัยครับผมนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบกิโลครับผมนะครับลูกค้า นะครับหน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องมองหลังนะครับผม นะครับจอแท้กล้องแท้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะตัวนี้ นะครับแอร์ลมแดงเย็นฉ่ำครับผม นะครับ สวยๆครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดงเพดานนะครับผมนะครับรอยลันรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผม นะครับออกรถกับชายพีครับผมนะลูกค้าได้รถสวยเดิมเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับผมนะครับรถไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนนะครับผม นะครับรถทุกคันตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปตัวรถได้หมดเลยนะครับโครงสร้างหัวน็อตนะครับผมไม่แกะไม่ขยับนะครับ นี่ลูกค้านะครับผมนะอยู่ใกล้ๆนะครับนะแวะมาดูตัวรถก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังครับผมนะครับภายในห้องโดยสารกว้างๆนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับผมนะลูกค้า นะครับเดินทงเดินทางต่างจังหวัดนะครับผมนะรู้สึกว่าไม่แออัดนะครับผมนะครับเป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับผมที่น่าใช้งานเลยนะครับสำหรับเจ้า Fortuner นะครับผม นี่ครับด้านหลังตัวรถนะครับผมภายนอกภายในนะครับ นี่ครับสภาพดีมากนะครับอุปกรณ์ตัวรถนะครับผมนะรับประกันว่าอยู่ครบทั้งหมดแน่นอนนะครับ ถาดท้ายมีมาให้ครบหมดเลยนะครับผม นี่ครับ นะครับอุปกรณ์ติดรถนะครับผมนะของเดิมทั้งหมดนะครับประจงประแจแม่แรงถอดล้อต่างๆนะครับผม นะครับโครงสร้างครับผมนี่ครับดูกันสักหน่อยครับผมลูกค้านะครับนี่นะครับเดิมหมดเลยนะครับไฟตรงไฟท้ายสภาพดีนะครับผม นะครับสนใจคันนี้โทรมาครับผมลูกค้า add ไลน์มาได้เลยนะครับผม นะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับนะเรามีนะครับผมนะครับรถสไลด์นะครับผมส่งให้ถึงยันหน้าบ้านเลยนะครับลูกค้าเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับผม นี่ นะครับใครชอบสีเทาดำนะครับผมนะใครชอบสีบรอนเงินนะครับผมนะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับผมนะชอบสีไหนจัดแบบนั้นนะครับผมราคาก็เอาตามงบที่เราไหวนะครับผมนะลูกค้า นะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันครับผมนะลูกค้าเครดิตดีปลอดดีฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับมาครับผมมาดูโฉมหน้าแชมป์กันบ้างนะครับผม นะครับคันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับ คันนี้ สองจุดสี่ ตัว V นะครับผมนะเป็น โฟร์ wheel ขับสี่ครับผมลูกค้าปี สองพันสิบสอง นะครับผมนะครับถูกต้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะครับ ขออภัยครับผมคันนี้เป็น สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับผมลูกค้านะครับ ดี โฟร์ ดี ขับสี่ครับผมนะครับปี สองพันสิบสอง ครับผมนะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะลูกค้า นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนนิดๆครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันทีนึงว่าแสนเท่าไหร่นะครับผมพอดีกระจกมันสะท้อนนะครับผม นะครับคันนี้เป็นนะครับผมนะ สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับโฉมแชมป์นะครับผมสีบอลทองนะครับลูกค้านะครับรุ่นที่ยอดนิยมขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับผมนะลูกค้านะครับไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปก็ไม่เคยตกรุ่นนะครับผม นะครับสวยอึดถึกทนครับผมนะลูกค้านะครับ เป็นรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งพันแก่งเลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับนี่ดูสภาพห้องเครื่องครับ นะครับใหม่มากๆนะครับผมนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับผมนะครับลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับผมนะไม่ช้ำนะครับผม นี่ครับผมนะลูกค้าเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้ นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับสภาพห้องเครื่องใหม่ๆนะครับผม นี่ครับไม่ช้ำครับผมนะลูกค้าไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผม นะครับสภาพเดิมหมดเลยนะครับแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบทั้งหมดนะครับคานหม้อน้ำบนด้านหน้าครับผมนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะลูกค้า นะครับใหม่จริงครับผมนะครับรับประกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ สนใจนะครับผมนะลูกค้าใครชอบโฉมแชมป์หาโฉมแชมป์อยู่นะครับผม นี่ครับ สวยมากนะครับไม่ใช่มีแค่สีนี้นะครับลูกค้ายังมีสีดำนะครับผมนะอีกประมาณมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับผมนะครับแต่พอดีเรามีทั้งหมดสามสาขานะครับก็กระจายรถกันไปนะครับผมนะครับถ้าลูกค้านะครับผมนะสนใจโฉมแชมป์หรือว่าไม่ชอบสีนี้นะครับผม นะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับ inbox ไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวส่งรูปส่งข้อมูลให้ดูก็ได้เลยนะครับผมหรือว่าต้องการให้รีวิวให้ดูก็ได้นะครับนะลูกค้า request เข้ามาครับผมนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างนะครับผมนะสลับรถนะครับผมนะครับเอามารีวิวกันให้ดูกันเลยนะครับผมนี่ครับฝาโครงฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับผมนะลูกค้านะครับช่องลมกันชนหน้าเนื้อสีผิวพรรณนะครับผม นะครับสวยนะครับใหม่สภาพดีหมดเลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับออกโคมไฟ multi ครับผมนะครับลูกค้านะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับนะตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับผม นะครับเหลี่ยมสันรอยตรงรอยต่อตัวชนนะครับผมนะกาบบังโคลนนะครับลูกค้าสภาพดีหมดเลยนะครับ นี่ล้อแม็กครับผมนะครับตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ขับสี่นะครับผมนะนี่ดูดอกยางครับผมพร้อมลุยเลยนะครับลูกค้าดอกยางเหลือๆนะครับ นะครับล้อแม็กนะครับผมนะลูกค้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับคันนี้ได้ยางปี สองพัน เดี๋ยวผมดูปียางก่อนนะครับยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับผมลูกค้านะครับดอกยางเหลือๆครับผม นะครับใช้งานต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับโครงสร้างกระโดดซุ้มล้อช่วงลงช่วงล่างเดิมทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับไม่ผุไม่สนิมนะครับผมลูกค้า นะครับบันไดข้างของแท้ติดรถครับผม นะครับไม่บุบไม่ดุ้งไม่งอสติกเกอร์นะครับอันนี้ตกแต่งมาเฉยๆนะครับผมนะลูกค้านะครับเพื่อความสวยงามนะครับสามารถลอกออกลอกทิ้งได้ครับผมนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมนะไฟเลี้ยวสภาพดูครับผม นะครับแบบดีๆอยู่เลยนะครับผมนะลูกค้าไม่แตกนะครับผม นะครับคิ้วกันสาดมีมาให้ครบแหลกราวหลังคาครับผมนี่ครับดูสีผิวพรรณที่หลังคากันหน่อยครับ นะครับ ไม่ซีดนะครับผมนะลูกค้ายังไม่ผุนะครับ นะครับรถเดิมสภาพดีนะครับผม นะครับสติกกงสติกเกอร์เสาประตูต่างๆดูครับผมนะคิ้วรีดน้ำนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับมือเปิดประตูโครเมียมพร้อมตัวเบ้ารองกันเล็บกันรอยนะครับผมลูกค้ามีแถมไปให้นะครับผม นะครับนี่ดูสภาพภายในครับ ภายในสีเบจครับผมใหม่มากนะครับโทนสว่างนะครับผมลูกค้า นะครับรู้สึกสบายหูสบายตาเลยนะครับผม นะครับแล้วที่สำคัญเบาะของเขานะครับผมเป็นปรับไฟฟ้านะครับแล้วไม่ช้ำไม่ขาดไม่สกปรกด้วยนะครับผมนะครับปีกเบาะตะเข็บเบาะนะครับผม นะครับสภาพเบาะใหม่เลยนะครับใหม่จริงๆนะครับผมคันนี้ นี่ครับ รถปีสิบสองนะครับผมนะครับแต่ดูสภาพภายในครับผม นะครับอย่างกับรถปีสิบเจ็ดปีสิบแปดเลยนะครับผมนะลูกค้า นะครับสวยๆใหม่ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม cruise control ล็อกความเร็วมีให้นะครับผมนะด้านบนเป็นลายไม้นะครับผม นะครับสวยมากครับนะครับ Fortuner คันนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันสักหน่อยครับผม นี่ดูครับ นะครับเลขไมล์นะครับผมนะหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันนะครับผมสามร้อยสี่สิบกิโลครับผมรถปีสิบสองเฉลี่ยต่อปีแล้วไม่เยอะนะครับผมนะลูกค้านะครับลองบวกลบคูณหารกันดูได้เลยนะครับผม นะครับแล้วเป็นเครื่อง สามพัน ครับผมนะครับขับสี่อีกนะครับผมขับมั่นนะครับผมนะลูกค้าจุใจแน่นอนนะครับผมนะครับแต่อย่าเหยียบเยอะครับผมนะลูกค้าน้ำมันแพงนะครับผมนะครับหน้าจอนะครับผมนะลูกค้าจอทัชสกรีนนะครับ นี่ครับผมนะลูกค้าใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับมาพร้อมกับตัวนะครับผมนะกล้องมองหลังนะครับผมอันนี้ผมเปิดฝาท้ายอยู่นะครับผมนะครับจอแท้กล้องแท้ทั้งหมดเลยนะครับผมแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับผมนะใช้งานได้ปกติทั้งหมดแอร์เย็นครับผมนะลูกค้านะครับมาทดสอบลองดูก่อนได้นะครับช่องเก็บลงเก็บเหรียญนะครับผมนี่เกียร์โฟร์ครับผมนะลูกค้านะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับหัวเกียร์คันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นลาย Kevlar นะครับผมนะลูกค้านะครับสปงสปอร์ตซิ่งๆหน่อยนะครับผม นะครับคอนโซลกลางเก๊กลางต่างๆนะครับผมนะสภาพดีหมดเลยนะครับคอนโซลหน้าครับผมนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมลูกค้า นะครับสภาพใหม่ๆติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับผมนี่นะครับลูกค้า นะครับได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนี่เอกสารใบสคบครับผม นะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะ สามจุดศูนย์ ตัว วี ขับสี่ครับผมปีสิบสองนะครับผมนะครับลูกค้าเลขไมล์แสนหกครับผมนะครับใครหาชมแชมป์อยู่นะครับอยากได้รถสภาพสวยๆเกรด A แบบนี้นะครับผมนะครับมาที่สนุกคาได้เลยนะครับผม นะครับได้รถสภาพใหม่นะครับผมนะเดิมๆไปใช้งานแน่นอนนะครับ นะครับดูฝ้าเพดานครับ นะครับไม่สกปรกเลยนะครับลูกค้านะครับ สภาพดีมากนะครับผม นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับโครงทรงโครงสร้างนะครับผม นะครับหัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับผม นี่ดูครับ แจ่มครับผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆนะครับผมลูกค้า นะครับกาบบันดงบันไดด้านในนะครับผมนะแผงประตูดูครับผมแผงครอบสวิตช์ลายไม้สวยๆนะครับผม นะครับ ใหม่กว่านี้มีอีกไหมครับ <laughs> นะครับผมสวยมากนะครับผมนะ Fortuner คันนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับผมภายในนะครับผมนะลูกค้า อย่างกับรถปีใหม่เลยนะครับผมนะขนาดรถปีสิบสองนะครับผม นะครับภายในยังใหม่ขนาดนี้นะครับผมนะลูกค้า นะครับลูกค้าไม่ได้รถช้ำรถสกปรกนะครับผมนะลูกค้านะครับไปใช้งานแน่นอนนะครับผมนะรถไม่มีปลอดเสียไม่มีปลอดชนนะครับผม นะครับตรวจสอบประวัติได้เลยนะครับรถยิ่งเป็นโตโยต้านะครับยิ่งตรวจสอบประวัติได้ง่ายมากๆนะครับผมนะครับเลขตัวถังสิบเจ็ดหลักครับผมนะเข้าศูนย์เช็คประวัติได้หมดเลยนะครับผม นะครับไม่ต้องห่วงครับผมลูกค้านะครับ ลูกค้าออกรถกับสนุกคาไปนะครับผมนะไปตรวจเช็คตรวจเจอว่ารถตัดต่อตัวถังจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้มานะครับผมนะครับลูกค้าเอารถนะครับนะเอาหลักฐานมายืนยันนะครับผมนะเอารถมาคืนได้เลยนะครับผมนี่เลขตัวถังครับผมลูกค้าจดได้เลยนะครับผม นะครับ เช็คประวัติศูนย์แป๊บเดียวครับผมนะครับขึ้นหมดเลยนะครับ นี่ครับเนื้อสีผิวพรรณล้อมงล้อแม็กสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับไฟท้ายดูครับผมลูกค้าใสๆเลยนะครับผมนะสภาพใหม่มากๆนะครับกันชนหลังพร้อมไฟทับทิมนะครับผมยางอะไหล่มีให้ครบนะครับสภาพเดิมทั้งหมดครับผม นะครับดูห้องผู้โดยสารด้านหลังครับผมนะลูกค้าห้องเก็บสัมภาระนะครับ นี่สไตล์ Fortuner เบาะแขวนนะครับผม นะครับแอร์สามแถวครับผมนะครับเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับผม อุปกรณ์ตัวรถแม่รองแม่แรงประแจถอดล้อนะครับมีอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับผมพรมเพิ่มต่างๆก็สภาพดีนะครับ นี่นะครับ นะครับลูกค้าอยู่ใกล้ๆครับผมนะลูกค้าอย่างที่บอกครับผมแวะมาดูตัวรถก่อนได้เลยนะครับผมนะครับถ้าดูในคลิปไม่ชัดเจนนะครับ นี่ดูรถไม่ออกดูรถไม่เป็นนะครับผมนะลูกค้าพาคนที่เราไว้ใจพาช่างนะครับผมมาดูรถตัวรถก่อนได้เลยนะครับผม นี่ครับยินดีให้บริการเลยนะครับผมนะลูกค้าอยากตรวจสอบอยากดูตรงไหนครับผมนะครับยินดีให้ตรวจสอบให้เห็นให้ เอาให้มั่นใจครับผมนะลูกค้าก่อนจะวางมัดจำก่อนจะซื้อนะครับเอาแบบนั้นกันเลยก็ได้นะครับผม นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับผมนะเราตรงไปตรงมาครับผมนะเพราะว่ารถร้านเรานะครับนะเป็นรถเกรด A จริงๆนะครับผมไม่มีอะไรต้องปกปิดครับผมนะไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับผมนะตรวจสอบได้หมดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับผมนะโฉมหน้าแชมป์นะครับราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะครับ โฟร์ wheel ขับสี่ครับผมนะครับสวยมากนะครับโฉมนี้นะครับผม นะครับมามาดูสีพิเศษกันอีกคันหนึ่งครับผมนะครับคันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด หรือเปล่านะครับขออภัยจริงๆนะครับลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยครับผมจำไม่หมดครับ นี่เราดูพร้อมกันเลยนะครับ นะครับคันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว V Sigma โฟร์ ขับสี่ครับผมนะลูกค้าโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับผม นะครับ สวยๆอีกหนึ่งคันครับผมคันนี้เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โลครับผมนะลูกค้าราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมแต่แว่วๆมาว่าคันนี้เหมือนจะติดจองแล้วนะครับผม นะครับแต่สวยมากครับผมนะครับเผื่อดูจองนะครับลูกค้านะครับดูไว้ก่อนครับ นะครับคันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมนะลูกค้านะครับสีพิเศษนะครับผมนะครับคันนี้สีนี้นะครับผมน่าจะผลิตเฉพาะตามออเดอร์ที่ลูกค้าจองหรือว่าสั่งเท่านั้นนะครับผมนะครับจะไม่ใช่รถสีขาวสีบอลหรือว่าสีดำนะครับผมนะลูกค้าที่ว่าจะ ไปซื้อแล้วได้เลยนะครับผมนะสีนี้ต้องรอนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมนะประสบการณ์จากป้ายแดงนะครับผมนะลูกค้า นะครับสีสวยมากนะครับไม่ใช่สีดำนะครับแต่ว่าเวลาขับเวลากลางคืนนะครับผมน่าจะเป็นสีดำนะครับผมนะแต่ถ้าขับตอนกลางวันนะครับผมนะออกแดดนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผม นะครับนี่ดูสภาพห้องเครื่องครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ Sigma โฟร์ ขับสี่คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบห้า นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม นี่ครับสภาพภายในห้องคงห้องเครื่องนะครับผม ใหม่ๆเดิมๆแบบนี้หมดเลยนะครับผมนะ สวยมากครับผมลูกค้าราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผมได้รถสวยสภาพใหม่เกรด A แบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับ ไฟตัดหมอกครับผม นะครับโฉมนี้ยังเป็นหลอดอยู่นะครับผมนะลูกค้าแต่ไฟตัดหมอกของแท้นะครับโคมไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี ครับผมนะลูกค้า นี่นะครับรอยตรงรอยต่องตัวชนไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ นี่หน้ากระจังโครเมียมนะครับผม นะครับสภาพใหม่ๆหมดเลยนะครับ เนื้อสีผิวพรรณสวยมากครับผมนะลูกค้า นี่พี่ๆท่านใดครับผมนะครับลูกค้านะครับพี่ๆนะครับผมที่หารถกันอยู่นะครับผมนะไปดูรถหลายที่แล้วไม่ถูกใจนะครับผมนะครับลองครับผมนะลองแวะเข้ามาดูที่เราก่อนได้เลยนะครับผม นะครับ นี่เซลล์ทุกคนบริการดีแน่นอนนะครับผมนะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูปียางคันนี้หน่อยคันนี้ยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับ นี่ยางใหม่เลยนะครับผม นะครับสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับผม นี่นะครับคันนี้ลูกค้ามาจากฉะเชิงเทราครับผมนะครับมาจากบางปะกงนะครับผมนะครับดูรีวิวมานะครับผมนะลูกค้าแล้วก็มา มามาดูตัวรถที่ร้านแล้วก็สนใจนะครับนะถูกใจก็จองจัดจบวันนั้นเลยนะครับผมนะตอนนี้นะครับรอแค่ผลไฟแนนซ์อนุมัติเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ นี่นะครับดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะลูกค้านะครับพอเป็นน้ำจงน้ำจิ้มนะครับผมนะครับเพราะว่ารถติดจองแล้วนะครับผม นะครับภายในบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่นะครับตัว สองจุดแปด วี นะครับภายในจะเป็นสีส้มนะครับผม นะครับ ดูครับผม ใหม่กริบเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับผมนะเกียร์ paddle shift นะครับเลขไมล์แสนสองนะครับผมนะครับหน้าจงหน้าจอนะครับผมนะเกียร์ four เป็นระบบ part time นะครับผมตัวนี้นะครับใช้งานสะดวกสบายมากๆครับผม นะครับฝ้าเพดานรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับโครงสร้างแท้เดิมทั้งหมดนะครับผม นี่ครับ น็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับผมทุกจุดเลยนะครับกระจกออโต้สี่บานนะครับผม นะครับ สวยมากนะครับผมนะทั้งตัวเนื้อสีนะครับผมนะทั้งภายในนะครับผมนะครับสีนี้ตัวพิเศษจริงๆนะครับผม นะครับ ภายในดูหรูหรามากๆนะครับผมนะเหมือนเบาะของตัวแคมรี่เลยนะครับสีนี้นะครับผม นะครับสวยจริงครับผมนะลูกค้านะครับนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมนะลูกค้าหรือว่ารอนะครับผมนะถ้า คอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับผมนะลูกค้าถ้าหลุดจองแจ้งด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะลูกค้าแจ้งไว้ได้เลยนะครับถ้าหลุดจองจริงๆนะครับผมนะลูกค้าหรือว่าผลอนุมัติไม่ผ่านนะครับผลไฟแนนซ์ของเขาไม่ผ่านนะครับผมนะครับเรารีบแจ้งเลยนะครับผม นะครับ นี่ดูครับผมนะฝ้าไปดงเพดานด้านหลังตัวรถนะครับผมนะสภาพใหม่ๆแบบนี้หมดเลยนะครับผม นะครับสครับเพจมีให้นะครับผมนะครับปีสิบห้าราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Fortuner นะครับทั้งสี่คันนี้นะครับผมนะครับเราไม่ได้มีเท่านี้นะครับอย่างที่บอกนะครับผมนะลูกค้าพอดีเรามีหลายสาขานะครับผมนะครับต้องกระจายรถกันไปนะครับผมนะแต่ที่สต็อกใหญ่ครับผมนะครับมีรถสต็อกอยู่ สามร้อยถึงสี่ร้อย คันเลยนะครับผม นะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าดูอันอันสามสี่คันนี้ยังไม่ถูกใจครับผมนะครับลูกค้าทักไลน์มาครับผมนะครับเดี๋ยวเราส่งรูปภาพตัวรถเพิ่มเติมไปให้เลยนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมชายพีต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะครับถ้าลูกค้าชอบรถที่เรารีวิวครับผมนะลูกค้าก็สนใจก็โทรมานะครับผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับผมหรือว่าไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์ทักข้อความมาได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวทางเซลล์นะครับนะทางผมเองนะครับนะชายพีนะครับจะแจ้งข้อมูลภายในทางไลน์ครับผมนะ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับชายพีด้วยนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ